ดีครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูเสาตกน้ำมันญี่ปุ่น ถ้าคุณไม่รู้ว่าเสาตกน้ำมันญี่ปุ่นอยู่ที่ไหน ต้องตามผมไปดู ดูที่ไหนแล้วครับ เดี๋ยวคุณก็รู้ นี่คือเสาตกน้ำมันญี่ปุ่น ถ้าคุณไม่รู้ ต้องตามผมเลย ไป สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปใน ที่เสาตกน้ำมันนะครับ เราต้องโค้งคำนับก่อนเนาะ ไปเราจะเดินทางมุ่งหน้าไปข้างหน้าเดินไปเลยครับ คนเยอะครับ คนเยอะ คนเยอะ ใส่ใส่แมสก่อนครับ ตามมาเลย ตามมาเราจะไปดูเสาตกน้ำมัน ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้นะ ทางนี้ครับด้านนี้นะครับ เสาตกน้ำมันเนาะ เสาตกน้ำมันครับ เสาตกน้ำมันนะครับ ที่ผมพูดนะครับ เสาตกน้ำมัน มันเป็นเสาแดงครับ ไม่ใช่เสาตกน้ำมันที่ผมพูดจริงๆนะ เพราะว่า มันเป็นเสาของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาเป็นสัญลักษณ์เนาะ เป็นสัญลักษณ์ของ ความโชคดีนะครับ เราจะไปดูว่ามันมีเยอะขนาดไหนนะครับ เราจะไปพิสูจน์ดูว่ามันมีเยอะขนาดไหน เราจะเดินตามผมมาเลยมา นี่นะครับ เยอะมากครับ เยอะมาก เยอะครับ เยอะมากจริงๆครับท่านผู้ชม เยอะมากจริงๆครับ เดินตามผมมาเลย และ ที่ผมสังเกตเห็นนะครับ วัดนี้นะครับ มี รูปหุ่นสุนัขนะครับ น่าจะเป็นความโชคดีของเขาหรือเปล่านะเยอะมากครับท่านผู้ชม เยอะจริงๆครับมา มาดูเลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เยอะมากครับ รูปสุนัขครับ ด้านนู้นก็มีครับ ด้านนู้นก็มีครับผม เยอะมากนะครับ รูปสุนัขปั้นหุ่นรูปสุนัขนะครับ มันเยอะมากครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ แล้วก็วัดเนี้ยเป็นวัดที่เสา เสาแดงเยอะครับ ถ้าเป็นเสาเสาที่ไทยก็ ไม่มีนะ ตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นสัญลักษณ์เนาะไปเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันครับ เห็นอีกแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหม สุนัขเห็นไหมครับ สุนัขครับ สุนัขรูปคนสุนัขอันนี้เป็น แกะสลักไม้นะ ใช่ครับเนี่ยเป็นแกะสลักไม้ครับเขาไม่อยากไอเขาจะมีกรงให้ไม่ไม่ให้คนจับนะ เป็นแกะสลักไม้ครับผม เห็นไหมเยอะมากวัดเนี้ยผมสังเกตเห็นเยอะมากจริงๆครับ แล้วก็มีสองฝั่งด้วยนะ แล้วก็ ดูครับเห็นไหมครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็น ความโชคดีนะความโชคดีของคนญี่ปุ่นครับ แล้วก็ความโชคดีเนี่ยจะถ้าเรามาเดินผ่านหรือว่า มาเที่ยวเนี่ย ก็ขอโชคลาภหรือว่าขอพวก พวกไอ้บุญบารมีนะครับขอขอพรขออะไรนะครับ ขอ ให้เรามีแต่ความโชคดีนะครับไป ตามมา เจอแล้วครับท่านผู้ชมเสาตกน้ำมันเจอแล้ว เจอแล้วครับเสาตกน้ำมันผมมาเลยครับมา ตามมาครับเสาตกน้ำมันครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าเสาตกน้ำมันครับผม ตรงนี้เลยเห็นไหมครับเสาตกน้ำมันครับเดี๋ยวพานกล้องไป ลึกๆนะครับ ครับนี่ไงครับที่ผมบอกว่าเสาตกน้ำมันที่ผมว่าคุณต้องดูคุณต้องรู้ ตรงนี้เองครับเสาตกน้ำมันที่ผมบอกครับผมที่ญี่ปุ่นครับเสาตกน้ำมันครับ ตรงนี้เองครับ ไปเราจะเดินเข้าไปดูข้างในครับไป
เสาตกน้ำมันมันว่าจังไดพวกมันว่า
เดินตามนะครับ